ค่ะอยากจะให้ช่วยวิเคราะห์สักนิดนึงอะค่ะว่าแบบในเรื่องของราคาน้ำมันในช่วงหลังมาเนี้ยทำไมแบบราคาถึงขึ้นอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ค่ะก็ เอาเข้าจริงแล้วราคาน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยมันก็อย่างที่ ทั้งรัฐมนตรีทั้งข้าราชการก็ชอบออกมาพูดกันว่ามันก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันในตลาดโลกใช่ไหมพอในตลาดโลกเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นวัคซีนเริ่มฉีดมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้นก็เป็นธรรมดาเป็นปกติเราเข้าใจได้แต่ที่เราเข้าใจไม่ได้ก็คือว่าราคาน้ำมันในประเทศเนี่ยที่มันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาตามราคาน้ำมันในตลาดโลกดูเหมือนกับว่าเขาไม่พยายามที่จะช่วยตรึงราคาหรือว่าทำให้ราคาเนี่ยมันขึ้นทีละน้อยทีละน้อยที่ทำให้ประชาชนเนี่ยยังพออยู่ได้นะ วันนี้อาจจะมีข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนว่าราคาน้ำมันลดลง 40% แต่ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเนี่ยก็ขึ้นมา3บาทแล้วถ้าย้อนกลับไปดู ต้นปีที่แล้วเนี่ย17 มีนาของปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาจะ10 บาทแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วเราก็รู้ดีกันว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีรายได้คนก็ตกต่ำกันทั่วหน้าโดยที่รัฐบาลก็รู้ก็เลยมีออกมาตรการทั้งเราชนะไทยชนะเรารักกันต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพใช่ไหมแต่ว่าณวันที่เขาคิดว่าต้องช่วยเหลือค่าครองชีพ 7,000 บาท 4,000 บาทเนี่ยมันจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันมันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว ที่สำคัญปั๊มน้ำมันเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วมในโครงการเราชนะหรือว่าคนละครึ่งด้วยซ้ำไปนะทำให้ไอ้ส่วนเกินที่มันราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นตอนนี้เนี่ยประชาชนต้องแบกรับไปเต็มๆแล้วที่สำคัญก็คือว่าสมมุติว่าค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยเฉลี่ยแล้วตกคนละประมาณ 15,000 15,000 16,000 นะคะเป็นค่าน้ำมันเป็นค่ายานพาหนะเป็นค่าการเดินทางเนี่ยไปแล้วประมาณ1ใน4ก็คือ 3,000 กว่าบาทเนี่ยหมดไปแล้วของครัวเรือนหนึ่งเนี่ยที่หมดไปกับค่าน้ำมันค่าเดินทางเอาละถ้าเกิดเป็นอยู่ในกรุงเทพก็ยังพอมีขนส่งสาธารณะให้ขึ้นซึ่งราคามันไม่ได้ขึ้นตามน้ำมันเร็วขนาดนั้นเพราะว่าขสมก.ก็ดี BTS ก็ดีเขาก็BTS ไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะขสมก.เขาก็แบกรับราคาไอ้ต้นทุนน้ำมันเอาไว้ที่ตัวเองก่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนในต่างจังหวัดอะที่มันไม่มีขนส่งสาธารณะเขาต้องใช้มอเตอร์ไซค์ใช้รถเดินทางกันทุกวันอย่างเงี้ยเขาก็แบกรับตัวค่าครองชีพที่มันขึ้นจากราคาน้ำมันเนี่ยเต็มๆนะเท่ากับว่าถ้าราคาน้ำมันขึ้นมา10 บาทก็คือขึ้นมาประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้ 30% ไอตัวจากเดิมที่เคยจ่ายอยู่ 3,000 กว่าบาทวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไปเป็น 4,000 อ่ะ จากค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมดนะในขณะที่รายได้อะไม่ได้เพิ่มหรือว่าจะลดลงด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทำได้เลยทำได้ทันทีตอนนี้ก็คือเอาเงินกองทุนน้ำมันเนี่ย ซึ่งไม่เคยเอามาใช้ในการช่วยตรึงราคาน้ำมันให้มันขึ้นช้าลงเลยเอาแต่เอาไปแบบอุดหนุนพวกแก๊สโซฮอล์อุดหนุนพวกไบโอดีเซลอย่างเดียวนะให้เอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นได้ช้าลงได้แล้วแล้วช่วงไหนที่ราคาน้ำมันมันลดก็ค่อยๆลดนะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้สามารถที่จะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านตัวเองได้ดีกว่านี้นะเพราะว่าทุกวันนี้มันย่ำแย่มันก็ยากลำบากมากพอแล้วอย่าไปซ้ำเติมเลยนะคะไม่ใช่แค่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ราคาน้ำมันปาล์ม ซึ่งทุกบ้านเนี่ยต้องใช้ในการทำกับข้าวหรือว่าร้านข้าวเองก็ต้องใช้ในการ ประกอบอาหารแล้วก็นำมาขายแล้วก็เป็นต้นทุนใหญ่ด้วยที่ต้อง เป็นต้นทุนส่วนใหญ่ที่จะมากระทบกับราคาของข้าวแกงราคาของอาหารที่เรากินในแต่ละวันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็เกือบ50 บาทแล้วนะบางจังหวัดบางพื้นที่เนี่ยขึ้นไป50 55แล้วด้วยซ้ำไปตรงนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาที่จะช่วยเหลือให้มันราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยมันถูกลงได้นะก็ต้องขอส่งเสียงดังๆไปว่าถึงแม้คุณจะมี การแจกเงินช่วยเหลือไม่ว่าจะเราชนะเรารักกันเราอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าสุดท้ายค่าครองชีพมันขึ้นไม่หยุดแบบนี้เนี่ย แจกเท่าไหร่มันก็ไม่พอมันก็ต้องทำทั้งสองขาพร้อมๆกันแล้วก็อย่ากังวลมากอย่ากังวลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาระของรัฐบาลเพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นสถานการณ์แค่ชั่วคราวถ้าคุณฉีดวัคซีนให้เราได้เร็วถ้าคุณแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้เราได้เร็วคุณก็ไม่ต้องมาช่วยพยุงส่งเสียงดังๆไปที่รัฐบาลว่าต้องช่วยเหลือค่าครองชีพกับประชาชนโดยเร่งด่วน
ค่ะก็จากตั้งแต่วันที่ 5 มีนาค่ะจนถึงปัจจุบันเนี้ยน้ำมันที่มีการปรับตัวขึ้นอย่างเดียวแล้วแบบไม่มีการลดลงเลยจาก 26 พุ่งไปที่ 27 บาทกว่าๆแล้ว ตรงเนี้ยค่ะทางสสศิริกัญญามีความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วมันก็มีหลายส่วนเนาะถ้าเกิดเอาราคาน้ำมันมากางดูมันก็ราคาน้ำมันที่เราจ่ายอยู่ลิตรละ20กว่าบาทเนี่ยมันก็จะมีหลายๆส่วนมันก็คือต้นทุนที่เป็นราคาตัวเนื้อน้ำมันจริงๆที่อยู่ที่ประมาณ 15-16 บาทตรงนี้มันก็ขึ้นลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลกอย่างที่บอกไปแล้วว่าช่วงนี้เศรษฐกิจโลกมันเริ่มฟื้นใช่ไหม คนก็เลยเริ่มแบบว่ามั่นใจมากขึ้นว่าเศรษฐกิจจะดีก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันก็จะพุ่งขึ้น แต่ว่า มันก็มีส่วนอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นค่าแวตค่าภาษีต่างๆเนี่ยก็รวมอยู่ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่เราจะต้องจับตาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องค่าการตลาด เขาก็จะมีบวกกันมาเป็นทอดๆตั้งแต่ซื้อน้ำมันมาหน้าโรงงานบวกภาษีบวกค่าเงินเก็บเข้ากองทุนเงินเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเก็บเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานแล้วสุดท้ายก็บวกค่าการตลาดค่าการตลาดเนี่ยบางช่วงถ้าเราไม่ยอม เฝ้าดูมาดีๆเนี่ยพวกปั๊มน้ำมันหรือว่าพวกผู้ค้าน้ำมันต่างๆอาจจะขึ้นไปถึงลิตรละ3บาท ลิตรน้ำมันลิตรนึงเนี่ยไม่ถึง30บาทถูกไหมแต่ว่าคิดค่าการตลาดไปแล้ว3บาทเนี่ยมัน10กว่าเปอร์เซ็นต์นะอันนี้มันจะเริ่มเข้าสู่ ประเด็นว่าเอ๊ะเขาค้ากำไรมากเกินไปหรือเปล่าแล้วด้วยซ้ำไปปกติเนี่ย ทางกระทรวงพลังงานจะบอกว่าจะอยู่ประมาณ 6-7% วันนี้มาดู2บาทกว่า ราคาน้ำมันก็20กว่าบาทใช่ไหมแล้วคิดเนี่ยไอ้บวกกำไรตรงนี้ประมาณ20บวกกำไรตรงนี้ไปอีก2บาทเนี่ยก็มันก็10% ได้ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้กระทรวงพลังงานเนี่ยเข้าไปช่วยดูหน่อยแล้วว่า ผู้ค้าน้ำมันเนี่ยอาศัยช่วงจังหวะที่ราคาน้ำมันมันขึ้นขึ้นลงลงที่มันสวิงแบบนี้เนี่ยแล้วไม่ยอมปรับตัวค่าการตลาดของตัวเองให้ลดลงหรือเปล่าแต่ผลักภาระทั้งหมดไปผู้บริโภคแล้วก็บวกบวกใช่ไหมเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกทอนกลับมาแล้วต่อลิตรอาจจะเพิ่มขึ้น36 สตางค์อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เขาเพิ่มเขาก็เพิ่มทีละ40เพิ่มทีละ50ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเข้าไปดูเข้าไป เช็คอย่างจริงจังนะแล้วก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ค้าน้ำมันด้วยว่าช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะไม่ช่วงเวลาที่จะมาค้ากำไรกันเพราะประชาชนกำลังเดือดร้อนอาจจะต้อง อย่าฉกฉวยโอกาสตรงนี้ในการขึ้นราคาน้ำมันแล้วก็สร้างความเดือดร้อนเป็นภาระให้กับประชาชน
สิ่งหนึ่งคือในโลกออนไลน์ค่ะมีการตั้งข้อสังเกตกันมากว่าทำไมราคาน้ำมันในประเทศไทย กับประเทศเมียนมาถึงแตกต่างกัน เพราะอะไรที่น้ำมันในประเทศเมียนมาเนี่ยถึงมีราคาถูกกว่าประเทศไทยทั้งๆที่อาจจะมาจากโรงกลั่นเดียวกันมาจากแหล่งเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าตัวเนื้อน้ำมัน มันก็ราคาอยู่ที่ก็คือราคาสุดท้ายที่หน้าปั๊มอ่ะอยู่ที่20กว่าบาทเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบหลายๆส่วนใช่ไหมน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยไม่อย่าลืมว่าที่เราใช้กันเยอะๆเนี่ยมันคือแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ก็จะมีส่วนผสมของเอทานอลนะซึ่งเอทานอลเนี่ยมันมีราคาที่แพงกว่าราคาน้ำมันค่อนข้างมากราคาน้ำมันที่เป็นตัวเนื้อน้ำมันเฉยๆเนี่ยเบนซินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15บาทแต่ว่าเอทานอลลิตรหนึ่งเนี่ยลิตรละ24บาทกว่าเกือบ25บาทดังนั้นยิ่งมีส่วนผสมของเอทานอลเข้าไปยิ่งเยอะราคาน้ำมันก็จะยิ่งแพงแต่ว่าที่เราเห็นว่าราคาน้ำมันเบนซิน95เพียวๆเนี่ยมัน ยังสูงกว่าแก๊สโซฮอล์เพราะว่าเราควักเงินส่วนหนึ่งจากกองทุน น้ำมันเข้าไปอุดหนุนทำให้ราคาแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันลดต่ำลงมาได้ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราดูราคาหน้าปั๊มเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว ของประเทศไทยกับของประเทศเมียนมาเนี่ยมันต่างกันยังไงแต่ว่าก็ต้องรู้ว่าโครงสร้างมันเนี่ยจากราคาหน้าปั๊มมันบวกภาษีเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเก็บเงินเข้ากองทุนพลังงานบวกแวตบวกค่าการตลาดกว่าจะเป็นสุดท้ายเนี่ยดังนั้นเนี่ยต้องเข้าไปดู ไอ้ตัว แต่ละตัวที่มันบวกขึ้นมาว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมพวกแวตพวกภาษีไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติซึ่งก็อาจจะเราของเราก็อาจจะมากกว่าของเมียนมาก็ได้นะส่วนค่าการตลาดก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาว่ายังไงเนี่ยไม่ควรเกิน2บาทหรือว่าไม่ควรเกิน 7% ของราคาน้ำมันนะไม่งั้นน้ำมันเอากำไรมากเกินไป
แล้วคิดว่ามาตรการเร่งด่วนที่รัฐบาลเนี่ยควรจะควบคุมในเรื่องของราคาน้ำมันที่ไม่ให้สูงไปมากกว่านี้ค่ะเพื่อแบบลดภาระประชาชนรัฐบาลควรจะทำยังไงบ้าง
ก็หนึ่งก็คือไปดูที่ค่าการตลาดถ้าช่วงนี้เนี่ยมันเกิน2บาทตอนนี้อยู่ประมาณ2.50 บาทนะก็ต้องกดมันก็ต้องขอความร่วมมือผู้ค้าน้ำมันได้แล้วส่งหนังสือส่งสัญญาณไปที่ผู้ค้าน้ำมันปั๊มน้ำมันได้แล้วว่าค่าการตลาดมันไม่ควรเกิน2บาทต้องช่วยเหลือประชาชนไปพร้อมๆกับเราอย่างประเด็นที่2ก็คือ เรื่องของกองทุนน้ำมันกองทุนน้ำมันเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับราคาน้ำมันเสถียรภาพของราคาน้ำมันคือไม่ให้มันแกว่งมากเกินไปแบบนี้ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเอาเงินของกองทุนน้ำมันซึ่งตอนนี้เงินฝากมีอยู่ประมาณ 50,000 ล้านบาทมา อุดหนุนช่วยพยุงให้ราคาเนี่ยมันไม่ขึ้นเร็วหรือว่าไม่ลงเร็วมากไม่ขึ้นเร็วมากเกินไปทำให้ประชาชนยังสามารถที่จะจัดการกับภาระหนี้สินหรือว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อย ขึ้นราคาน้ำมันในภายหลังนะก็จะมี2ส่วนที่สามารถทำได้เลยทำได้ทันที
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะเกี่ยวกับแนวคิดที่แบบจะให้รัฐลดภาษีน้ำมันแล้วก็ลดค่าการตลาดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้น้ำมันที่แบบมีราคาถูกลง
ก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์การคลังตอนนี้เนี่ยนะก็อาจจะเป็นไปได้ยากรัฐบาลเองเนี่ยก็ เรียกว่าหืดขึ้นคอในการที่จะเก็บภาษีแล้วก็ปิดหีบให้ได้นะแล้วก็ งบประมาณปีหน้าเนี่ยก็กู้จนเต็มแม็กซ์ไปแล้วเนี่ย ทำให้ภาษีน้ำมันซึ่งเป็นภาษีที่เก็บง่ายที่สุดไม่มีใครหนีมันได้เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่เขา คงจะไม่ไปตัดมันง่ายๆแน่นอนเพราะว่าจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังเก็บภาษีได้ไม่เข้าเป้ายังได้ ไม่เยอะมากพอที่จะใช้อยู่เลยนะดังนั้นเรื่องภาษีน้ำมันเนี่ยตัดไปเรื่องค่าการตลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่น่าสนใจที่สุดที่มันเป็นไปได้มากที่สุดแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยจะโอนอ่อนให้กับนายทุนพลังงานหรือเปล่าถ้าเขา เพราะว่าการต่อรองเรื่องนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ากำไรของพวกบริษัทนายทุนพลังงานต่างๆเนี่ยมันจะต้องลดลงด้วย ถ้าเขาเองเนี่ย ยอมศิโรราบให้กับนายทุนพลังงานต่างๆเนี่ยก็ เราก็คงคาดหวังว่าค่าการตลาดจะลดลงไม่ได้แล้วก็อย่าลืมว่ารองนายกด้านเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยเขาเองเป็นคนที่มาจากธุรกิจพลังงานโดยตรงเรื่องนี้เนี่ยถ้าเขาต้องการที่จะดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาต้องรู้ดีที่สุดและเขาต้องทำได้ดีที่สุดด้วยแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยผูกพันกับธุรกิจพลังงานมาก่อนเขาก็อาจจะ เลือกข้างที่จะ ให้ประชาชนเนี่ย ต้องทนรับภาระไปโดยที่ไม่ได้พยายามที่จะไปกระทุ้งไปสะกิดนายทุนว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องเอากำไรเต็มที่ ก็เป็นเรื่อง ที่เราต้องส่งเสียงดังกันให้ดังมากที่สุดไปถึงรัฐมนตรีพลังงาน
แล้วถ้าหากว่าในอนาคตอะค่ะมีการนำรถไฟฟ้ามาใช้แบบถ้ามีความนิยมมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคิดว่ามันจะส่งผลต่อราคาน้ำมันมากน้อยขนาดไหนคะ
แน่นอนว่า ถ้ารถไฟฟ้าถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยราคาน้ำมันมันต้องตกอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นทั่วโลกด้วยเพียงแต่ว่ามันอาจจะมาไม่เร็ว มากพอที่เราอยากจะได้นะตอนนี้ก็มี โครงการต่างๆที่จะลดภาษีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังทำไปได้ค่อนข้างช้ามากว่าการนำเข้ารถ EV จะภาษีเท่าไหร่ผลิตในประเทศเป็นภาษีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เราก็ต้องทั้ง ปกป้อง อุตสาหกรรมภายในประเทศไปด้วยในขณะเดียวกันเราก็อยากให้คนใช้ EV มากขึ้นด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ก็อาจจะช้ากว่าที่มันควรจะเป็นถามว่าราคาน้ำมันจะลดลงไหมแน่นอนว่าเมื่อ EV ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายเนี่ยราคาน้ำมันก็จะลดลงแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าไฟฟ้าที่เอามาใช้เติมรถเนี่ยมันก็มีที่มาเหมือนกัน แหล่งผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากก๊าซธรรมชาติ ถ้าน้ำมันในตลาดโลกอาจจะลดลงแต่ว่าก๊าซธรรมชาติก็อาจจะแพงขึ้นก็ได้หรือว่า แหล่งอื่นๆที่เอามาใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าก็อาจจะแพงขึ้นก็ได้มันก็จะมาอยู่ที่ตัวค่าไฟแทน ถึงวันนั้นเราก็อาจจะต้อง
อยากเพิ่มค่าไฟอีก
เติมไฟฟ้า EV ที่มีราคาแพงก็ได้เพราะว่าก็ถ้าคุยกันเรื่องอุตสาหกรรมไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โอ้โหก็เป็นมหากาพย์
แล้วถ้าเกิดว่าธุรกิจ มีคนนำรถไฟฟ้ามาใช้กันเยอะจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าธุรกิจน้ำมันเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็ที่เราเห็นตอนนี้เขาก็เริ่มปรับตัวแล้วหลายๆหลายๆปั๊มน้ำมันที่อยู่ในตัวเมืองมากๆเนี่ยเขาก็เริ่มมีสถานีชาร์จไฟใช่ไหมจากเดิมที่เขาเคยขายแต่น้ำมันตอนนี้เขาก็อาจจะต้องไปขายไฟฟ้าแทนอะไรเงี้ยคิดว่าไม่ต้องไปน่าไม่เรื่องที่น่ากังวลว่าเขาจะต้อง
ไม่กระทบกับเขา
อาจจะต้องกลืนเลือดไปสักพักหนึ่งในช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแต่ว่าเป็นเรื่องที่เขาอะสามารถปรับตัวได้อะแล้วก็ มันอาจจะมีคนคิดว่าที่ทุกวันนี้เนี่ย EV เนี่ยมันเป็นไปได้ช้าก็เพราะว่าบริษัท พลังงานบริษัทน้ำมันต่างๆเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม แต่ว่า ก็ต้องคอยจับตาดูให้ดีว่ามันมีกระบวนการอะไรที่มันเข้าไปถูกแทรกแซงทำให้อุตสาหกรรม รถ EV ในประเทศหรือว่าการนำเข้ารถ EV เข้ามาใช้ในประเทศเนี่ยมันถูกขัดขวางหรือเปล่า ถ้ามันช้าเกินผิดปกติเนี่ยก็อาจจะ เป็นไปได้ว่ามันมีการขัดขวางโดยบริษัทที่เป็น บริษัทค้าน้ำมันรายใหญ่ แต่ว่าตอนถึงวันนี้เราก็ยังไม่เห็นหลักฐานว่ามันเกิดแบบนั้นขึ้นจริง